นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ มื้อนี้ตัวหลานน้อยได้มาร่วมในงานเจ้าทำทานไปหา ญาติกาผู้ตายแล้วหลานบ่มี น้อยังแล้วสิแถมพรดอกสอนทรง อานิสงส์ส่วนนี้ ให้ไปสิว่าสองทางให้แก่ดวงวิญญาณพอสุดใจชยนิดพอไพบุญรักสุดที่ผู้เพิ่นตายนอไป แล้ว ว่ามาเด้อ มาเอาบุญนอไป จาง ย่างขึ้นเบิ่งถึงสวรรค์เอาไปฟัน นรกให้มุนเพทลายมัง มาเอาบุญนอไป จาง โยมพี่บ้านท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านฝ่าไปคอย ท่าอยู่สวรรค์ พอสุดใจพอไปบุญว่ามาเด้อ พ่อเอ๋ยพ่อ ให้เจ้าขี่สร้างมามารับเอากองบุญ มาเอาไปเป็นทุนส่งหนุนไปเมือง ฟ้า
พ่อเอ๋ยพ่อแต่เจ้าตาย ได้หาย นา ข้ายา เจ้า ฟ้า โอ้ยเดโน ไฟได้เผาอย่างจุดที่ เหลือตั้งแต่อาทิ มี แต่หูปทายเจ้าพอให้มวนลูกเต้าแม่อุไร เจ้า ได้ลำเย บาดบ้านเพิ่นไปให้กะยังหูเต่ามา โนพัวโน บาดบ้านเพิ่นไปนา เพิ่นกะยังได้เต้าควงบาดว่าพ่อไพบุญพ่อสุดใจตายไปแล้ว อยู่ใส่ เด้ โอ้ยเดโน มีสี ลี คอยมือนั่นมือนี้แม่นคอยแล้วกระเป๋า ได้ พ่อสุดใจ พ่อพายบุญลืมเม่นขึ้นต้นไม้ ไปน้ำมูสกุณา หรือพ่อไป น้ำฝูงกาสิเสียวบิน ลม ตอง บาดน้ำนองไหลเจ้า หัว ลอย หัวลมหนาว พัดยอดไป เจ้าสิไปอยู่สนมีเพตุ่มหัวกายเนี่ยบัวโน กลางคืนมา บาดว่ามือหมอกย่อยสิเอาห่มเป็นเฮือน เอาแสงดาวโนแสงเดือนไปเฮ็ดแสงกะบองไต อะไรเดเสียนอะไร ดอกน้ำเจ้าบ่มีเบาเบยสวงเสนอนความกะบ่ไหว อิ่มนาเสนอนง่ายกะบ่เหลียวข้านี้แก้ว ดอกบัว เศร้า
แล้วจังว่า พอสุดใจพอไปบุญว่า มาเด้อ โอ้ย โอ้ พ่อเอ๋ย พ่อ ให้พ่อมาโนเอาตน มีทั้งหมอนพร้อมสาดเสือเงินคำโนพำพร้อมวิญญาณเจ้าให้เท้ามา ใน วาระมือนี้ลูกหลานเจ้าได้ตกแทงกองบุญ มีพระเวนเข็นมา เชิญเอาดวงวิญญาณ เจ้า พอสุดใจพอไปบุญว่าเชิญมา เด้อ พ่อเอ๋ยพ่อให้พ่อมา นอกินข้าว ในพระเวร ลูกหลานเจ้าได้ตกแทงมีทั้งแกงอ้อมต้มของหวานส้ม คู่สู่แนว
ลาวาสา ธุสาธุสาธุเด้อขันเจ้าอยู่ภาคพื้น ขอให้อวยขึ้นกราบอย่าได้ไปไล่ลับที่บุญดอกทางนี้ธรณีอยู่ทั้งใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณพอสุดใจ พอไพบุญข่อยนี่นั่นให้เพิ่นฝ่าวดอกเต้ามา ลาสา ธุสา ธุสาธุเด้อขันเดือน มือ ขอให้ขี่ม้าซ้ำละขันเดินดำให้เจ้าขี่ม้าพายตามสายลมมาใบใบ ขันเจ้ามาแต่ที่ใต้อยากหาพื้นดอกแผ่นดินเมื่อนิญาติพี่น้องไทยวินห่วงอาวรหาญาติกาขันวงวานกะเล่าขานดอกเพียงพร้อมละมานำเสียงดอกของข้องงั้นฉลองข้องตีทรงข้องตีรังมงมงหากได้ยินแล้วนั้นเวียนยันเจ้าให้เต่ามา สาธุเด้อถ้าหากมีชาติหน้าอนาคตชาติใหม่ให้ได้มาดอกพบพลอยมารวมห่วมสกุลสำหรับชาตินี้นั้นหากได้ห่วมสกุลกอกพญากรรมได้โย ยกเอาเจ้าไปดอกไก่แล้วขอให้มียันแก้วมารับเอาดวงวิญญาณ ให้น้ำส่วนเจ้าน้ำทรงพอสุดใจ ใช้หานิดพอไพบุญรักสุดที่ นะ ขึ้นสวรรค์ทองไป ยงยงส มประสงค์ลูกเต้า อย่ามีเศร้า นะ ว่าก้าวมองใส่ห้อง ห้อง โอ้ยเออเออเออโอ โอ เอ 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 นอม